เอาตาเอาตา บรรยาย ว่าว่าอาจารย์ได้ดู ผม บรรยายไม่ต้อง
เจริญพร ญาติโยม ผู้มีจิตศรัทธา ทุกทุกท่าน วันนี้ คณะสงฆ์ จากวัดควนคลัง และก็ วัดควนโบสถนะ ซึ่ง นำโดย พระครูโสพลธรรมประดิษฐ์ ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดควนโบสถ ก็มารับบิณฑบาต ที่โรงทานสำนักสักยันต์ครูอาจารย์นาคิน นะวันนี้เช้าๆก็ได้มีโอกาส ท่านที่ได้ เสียสละช่วยเหลือ หรือว่าแบ่งปันในการจัดโรงทาน วันนี้ก็มีเมนูอาหารหลายๆรายการด้วยกัน นะ ตามที่เห็นไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งเป็นน้ำดื่ม เป็นขนมจีน เป็นสับปะรดนะตอนนี้กำลังกุลีกุจอในการจัด อาหาร เพื่อที่จะ ถวายพระสงฆ์ สองสามวัดนะแล้วก็จะได้จัดตั้งโรงทาน ในการแจกจ่าย ให้กับพี่น้อง ในช่วงของวิกฤตโควิด สิบเก้า เพราะนั้น ท่านที่ได้ช่วยเหลือในการจัด อาหาร ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งหรือว่าสละจตุปัจจัย ให้กับ อาจารย์นาคิน ก็ได้ดำเนินการในการจัดซื้อ วัสดุอุปกรณ์อาหารเครื่องดื่มอะไรต่างๆเพื่อถวายไปยังวัดวารามต่างๆนอกจากนั้นก็จัดตั้งโรงทาน แจกจ่ายขนม มีขนมจีนมีสับปะรดนะจากนั้นก็ต่อไปก็จะได้ รับบิณฑบาต นิมนต์ท่านอาจารย์พระครูโสพลธรรมประดิษฐ์นะ นิมนต์
น้องว่ามันถูกเต้าเต้นเลย อืม
ครับ ก็ขออนุโมทนาบุญ กับ สำนักสักยันต์ครูอาจารย์นาคิน และก็ ญาติโยมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มารับบิณฑบาต ถุงยางชีพ ขนมจีน สับปะรดน้ำ เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่ ประสบ ความลำบากหรือประสบความเดือดร้อน กับภัยโควิด ในช่วงนี้นะครับ ทางวัด ควนคลัง โดยพระครูประพัฒน์ธรรมกิจ และก็วัดควนอุโบสถ ก็ร่วมกันแจกจ่ายถุงยังชีพเนี่ยเกือบทุกวัน เพื่อ ให้ครอบครัวที่เดือดร้อนลำบาก ฉะนั้นวันนี้ก็ขออนุโมทนา อาจารย์นาคินและก็ ญาติโยมทุกคนทุกท่าน ที่ได้ร่วมบุญ บริจาคข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับผู้เดือดร้อน ก็ขอความสุข ความเจริญ ในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดขึ้น แก่ทุกคนทุกท่านให้มีความสุข มีความเจริญรุ่งเรือง ในหน้าที่การงาน ยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกคนทุกท่านขอเจริญพร
ต่อไปรับพรนะ รับพรเป็นภาษาบาลี ยะถาวาริวังอาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถา วิวาจันตุสัพพโรโค วินาศตุมาภวัตวันตรายโยสุขีติคายโยโกภวะ ดานาสิเลสเนจังวุตาปจายโนจาตารโร ตันติอายุวันโนสุขังภาลังภวตุสัพพมังคลังรัก ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภา นาสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพ มานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพ คลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต สาธุ เราในมนต์ถ่ายรูปนะ นี่ใช่ใช่ไปก่อนก่อนนู้นเลยนะที่ใช่เป็นไร
ใช่เองเดียวไปป้าไปป้าไปรวม
เอาใช่นี่ก่อน เออนู่นนู่นจีนะ ที่ ทำตรงนู้นเดี๋ยวให้เขามารับที่ที่นู้นก่อน นะ ที่ที่เขามากๆนะ ที่เขามากๆ
พวกควรเลยพาไปเจ็บคนเลย
นั่นเดี๋ยวกด
หรือว่าพาไปให้แกจุดตรวจตัดเรา
ได้ได้ เป็นไร
จุดตัดเราเรามีอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดเกิดคนขึ้นได้ไหม คนขึ้นรถคนขึ้นรถ
หรือหรือว่านิยมว่าเจ๊กนี้กันไหมล่ะ
มีเลยนะ
อ๋อ
ไอ้เบอร์นั้นเดี๋ยวเดี๋ยวคอยคอยประกาศสั่งน้อยเข้ามาอ่าครับ
ไอ้น้อง ต้อยรถไปเลย ต้อยต้อยท่านี้
ยันนึก รถกันร้อน
แต่ว่า หลวงกันไม่ใช่กล้วย
ตัวเล็กตัวเล็กขึ้นอยู่กันจะกูเหมือนนะ
ห้าหน่วยพ่ออย่ามาเลย อืม
ไปเรียกยาเป็ด
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
มา
พอแล้ว
ไปใส่รถได้
ไปใส่รถ
ไปกระตั้งไปก่อน บ้าน
บ้านนี้เลยกันนี่
ไปบ้างกันนะ
ทีละตู้ครับ
มาอยู่นี่เนี่ย
นะทุกคนจริง
ตัวนี้เลยครับ
จบแล้ว
คนในลูก
อาจารย์ ก็ตั้งได้นี่เลย
เราที่ธรรมะกันสมัย ประชาชน